เอาเลยครับน้องๆเราก็มาที่ Ethereal Island นะครับ ตอนนี้นะ 235 เต็ม 265 นะเกือบเต็มแล้วนะครับ พี่จิ๊บก็วางไปเต็มหมดเลยนะจอเพชรม่วงไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ขายทิ้งนะ และผู้มาถึงใหม่ก็ได้กำเนิดเกิดขึ้นมาครับ ขี้ผึ้งแซมบักนะครับ ไม่ใช่นะ เจ้าโลบัก เอ้ย ไม่ใช่ครับ เจ้าบัก ฮัมบักนั่นเองนะครับแม่ไม่ใช่อีกหลายรอบไหมมาโทมาถึงแล้วครับ จุติเป็น common ตัวที่ 8 นะครับผม 1 ธาตุนะครับมาแล้วจ้า เทพลงแล้วจ้าเอาแล้วตอนนี้ humbug มาถึงแล้วครับป้าบลงมาแล้วนะ รุนแรงมากครับ การลงของน้อง และมาถึงก็หิวทันทีครับ ต้องกินอาหารทันทีนะ โอ้โห ถูกปรับเลเวล 8 ไปแล้วนะน้องนะ เอาเลยครับปึ๊บ ซับไปครับมันซับไม่ได้ว่ะไม่มีใครจะเอานะครับ เวทไปครับ เอาละพี่จิ๊บจะเปลี่ยนตัว breed แล้วนะรู้สึกว่าเจ้าชักกุลาล่านี่มันติดยากจังเลยครับ ในเมื่อเราได้ตัวใหม่เราจะ breed เจ้า เจ้าอะไรดีว่า เจ้าธาตุพิษเนี่ยถ้าเราตอนนี้มันจะผิดอยากได้เจ้านี่ว่ะกิ้งกามหาปลัยนะครับ คาอะไรวะเนี่ย Kazilleon เหรอ Kazilleon นะครับ เจ้ากิ้งก่ามหาปลัยนะครับ are the greatest smelling monster นะ greatest หมายถึงว่าดีที่สุดนะ smell กลิ่นเหรอ for once the toxic gas นะครับ กลิ่นน่าจะรุนแรงมากนะเจ้านี่นะ ดูนะครับ มันเป็นธาตุพิษกับธาตุผีก็คือธาตุพิษก็คือเจ้า humbug กับ กัมพายนะครับ โอเค เจ้าหมอนี่ humbug กับกัมพายนะ ลองดูนะว่าจะติดไหมนะครับ humbug ตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะ เอากัมพายก่อนแล้วกัน กัมพายเลเวล 8 นะครับ กับเจ้าตัว humbug นะ โอ้โห เลื่อนไปข้างล่างเลยนะครับ 1 2 3 breed ป้าบ ไม่ติดครับ 8 ชั่วโมงนะครับ โอ้ เมืองนี้เริ่มรู้สึกจะ breed ยากแล้วนะ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ วายาวา Ethereal Island มาแล้วจ้าวาวายาวา มาแล้วนะน้องๆนะนี่นะครับในที่สุดนะ เราก็จะมาทำ quest เจ้ากิ้งก่ากันต่อนะครับยัง breed ไม่ติดเลยนะน้องเหมือนเดิมเลยครับวิธีการ breed กลัมพายกับ humbug นะครับ humbug humbug โอเคติดไหม8 ชั่วโมงไม่ติดนะจ๊ะ อีกทีซิจะติดไหม humbug กับกำไบ ก็ไม่ติดครับ เอาเลยครับกลับมาที่เกาะเอสเทเรียลนะและแล้วครับพี่จิ๊บก็สามารถได้แล้วนะ Kazilleon นะครับโอ้โหมาแล้ว1วัน18ชั่วโมงฮะและเราก็จะทำการ breed ต่อไปเลยนะน้องๆนะดูซิว่าจะได้ไหม อ้อหอ มาแล้วไม่ได้8ชั่วโมงที่ไหนแล้ว ไม่เป็นไรครับน้องๆในที่สุดเราก็ได้แล้วนะ Kazilleon นะครับสุดยอดแห่งกิ้งก่านรกนะครับมาแล้วนะตอนนี้นะครับเรากำลังฉายพลังงานให้นะน้องกำลังจะเกิดมานะครับเป็นกิ้งก่ามหาภัยจะเป็นยังไงไปดูร่างที่แท้จริงของน้องกันเลยดีกว่าฮะไปกันเลย เอาละครับน้องๆก็มาดูในส่วนของ Monster Bio กันสักนิดนึงนะครับกับเจ้านี่นะจริงๆแล้วชื่ออ่านว่าคาสเลียนนะครับคาสเลียนนะไม่ใช่คาซิเลออนอะไรทั้งอย่าง คาซิเลออนอะไรวะ นี่ครับเจ้านี่นะมันเป็น monster ที่ไม่ใช่ monster ที่มีกลิ่นแรงที่สุดนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก๊าซที่มันพ่นออกมาขณะที่มันร้องเพลงเนี่ย ทำให้ทราบถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นอาหารบูดหรือ มีอะไรนะครับบางครั้งเนี่ยควันพิษที่เล็ดลอดออกมาจากผิวเนี่ยของมันเนี่ยจะเปลี่ยนสีผิวนะครับ และก็เปลี่ยน เขาเรียกอะไรอ่ะข้างหลังใช่ไหมหลังของมันน่ะนะครับเวลามันร้องนะก็จะเหมือนก๊าซออกมานะครับเพื่อไม่ให้ดูเหมือนกับว่าพวกมัน เป็นการพรางตัวว่างั้นเถอะนะครับประเด็นก็คือว่าพวกมันเนี่ยเป็น monster ที่เป็นมิตรมากๆเลยนะครับใครๆก็อยากให้พวกมันไปไหนมาไหนด้วยจริงหรือเปล่าน้องๆใครเลี้ยงบ้างนะครับกิ้งก่า chameleon นะนะครับกิ้งก่าเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับผมอันนี้มัน Kazilleon นะ โอเคเจ้า Kazilleon นี่ครับเป็น monster 2ธาตุนะอยู่ที่ เป็น monster Ethereal นะครับ Ethereal นะ อยู่ที่เกาะ Ethereal ด้วยนะครับผม เจ้านี่นะครับถูกใส่เข้ามาพร้อมกับ humbug นะในปี 2014 นะครับเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 19 นะครับในเวอร์ชัน 1.2.5 นะ วิธีการที่จะ breed ได้ง่ายที่สุดก็คือใช้กัมพายกับ humbug นะครับและใช้เวลาอีก1วัน 18 ชั่วโมงนะครับผมโอเค เจ้านี่ก็ไม่ได้ให้ ค่า shard สูงนะ shard ก็คือเพชรม่วงนั่นเองนะครับผม อันไหนลองฟังเสียงของน้องดูซิ ฟังอีกรอบ ทำเสียงไม่ถึง เสียงของน้องก็คือเสียงของคุณ Dave Kerr นะครับ ซึ่ง sound เสียงเนี่ยคล้ายๆกับ Toe Jammer นี่ครับ
Do, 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 do.
แต่ว่านะ tempo จังหวะจะดูช้ากว่านะครับ แล้วก็เสียงดูแบบว่าต่ำมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะชัดเลยนะ แล้วก็เป็นคีย์นะครับIn game vocal range นะครับ G sharp 1 นะB1 นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็น B2 เมื่อเป็นcomposer นะครับ เสียงมันจะค่อนข้างต่ำนะครับ มันก็โน้ตต่ำนะ แทบจะมนุษย์จะร้องไม่ได้ แต่คุณ Dave Kerr เขาร้องได้เฉยเลยนะครับ โอเค วิธีการ breed ที่ดีนะครับ ก็คือใช้ Gumpride กับ humbug นะครับ แต่ว่าที่ดีกว่านั้นถ้าคุณมี เจ้า Kazilleon แล้วนะครับ แล้วก็มี Rare Kazilleon แล้วนะครับ ใช้ 2 ตัวนี้ผสมนะครับ ส่วนใหญ่จะติดเป็นเจ้า Kazilleon ได้นะครับผม แล้วก็วิธีการ breed ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามี Kazilleon แล้วถ้าอยากได้ Kazilleon เนี่ยมีโอกาสนะครับใช้ Kazilleon ผสมกับ monster หนึ่งธาตุนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะติดเป็น Kazilleon อีกนะครับ เป็น monster สองธาตุตัวนี้นะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี่นะครับ เป็นโน้ตนิดนึงนะ รายละเอียดของน้องนะครับ เขาบอกว่า Kazilleon เนี่ยมาจากคำว่ากิ้งก่านะครับ กิ้งก่าเปลี่ยนสีนะครับ หรือเรียกว่า chameleon นะครับผม ซึ่งจะมีความลักษณะคล้ายกับ Kazilleon ตัวนี้นะ คือกิ้งก่าเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่นะครับ บางสายพันธุ์ก็จะเปลี่ยนสีได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ซึ่งจะเขาเรียกว่าเป็นการพรางตัวของกิ้งก่านะ กิ้งก่าพันธุ์นี้บางตัวมันมีเขามีอะไรก็มีนะครับ แล้วก็มีสีนะครับ แล้วบางตัวก็จะมีลูกตาที่มันโปนออกมานะครับ เป็นลักษณะของกิ้งก่าเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับผม และคำว่า Kazilleon เนี่ยยังมีคำคล้ายนะครับ อาจมาจากคำว่า gazillions นะครับ ซึ่งเป็นภาษาพูดที่ไม่เป็นทางการนะสำหรับการนับจำนวนที่เป็นจำนวนมากนะครับ มีคำคล้ายๆ มีจำนวนมากนะครับ คล้ายๆคำว่า lillions อะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นคำว่า trillions ที่แปลว่าล้านล้านอะไรประมาณเนี้ยครับ ประมาณนั้นนะ one one trillion อะไรเงี้ยนะครับ million trillion อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค แล้วก็ เขาบอกว่านะครับขณะที่ Kazilleon เสียร้องเพลงนะครับ จุดบนหลังของน้องนะ และหางแล้วก็ขาของมันนะครับ จะเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนเป็นสีบานเย็นนะครับ สีฟ้าและก็สีม่วงนะครับ เรียงไปนะครับประมาณนี้นะ สีบานเย็นก็สีชมพูแบบ ยังไงอธิบายไม่ถูกมันคือสีบานเย็นนั่นแหละครับนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น3สีนะครับผมโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Kazilleon นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไป breed ได้นะ จับจองไว้นะครับสำหรับผู้ที่มีเกาะเอสเทเรียลแล้วนะครับ ลองไป breed ดูนะกิ้งก่า4ขาไอ้4แขน2ขา และก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตัวนี้ รับรองว่าเป็น low base ที่เท่มากนะครับ เสียงต่ำ ชูประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนโทจัมเมอร์เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับน้องๆเราก็กลับมาอีกครั้งนะที่เมือง Ethereal Island นั่นเองครับผมตอนนี้นะ ยิปก็ได้มาปลดล็อกนะครับ เจ้ากิ้งก่าเขียวนะครับในที่สุดนะ Kazilleon ว่าชื่ออะไรวะเนี่ยมาแล้วจ้าออกมาแล้วเจ้ากิ้งก่าเขียว Kazilleon ลีออนอะไรสักอย่างนะครับนะครับโอ้โหนี่นะเจ้ากิ้งก่าเขียวนะคลาส Ethereal นะครับ element เป็นธาตุผีสางธาตุ dark นะครับกับธาตุพิษนะ toxic นะครับผม เอาจากกรัมปายกับเจ้า Humbug นั่นเองครับลงมาแล้วเป็น monster ตัวที่ 9 ของเมืองนะจ๊ะมาแล้วจ้ามาแล้ว ปิ้ง โอเคโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวเองนึกว่าจะตัวใหญ่ เอาละฉันจะจับแกมาอยู่ตรงมุมนี้ก่อนเพื่อจะฟังเสียงของแกดูซิว่าแกจะเสียงไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน เอาละทุกคนเงียบไปหมดแล้วนะ เก็บก่อน ปิ้งโอ้ได้เพชรมา5ก่อนอื่นให้กินข้าวนะ ดูเหมือนน้องจะไม่ได้กินอะไรมานานนะครับหลังจากที่เพาะมาเป็นหลายๆวันนะ โอ้โห อ้าวร้องแล้วครับ ดูอับ ดูดูอับ ดูอับ ดูดูอับ นี่ครับ น้องกิ้งก่าปล่อยพิษออกมาจากปากนะแล้วก็ร้องเพลง ดูอับ ดูดูดูอับ ดูดูดูอับดูดูดูอับ ดูอับดูดูดูอับ ดูอับดูดูแล้วก็ตุ๊กตาก็แบบว่ากลอกกริ้งไปนะครับนี่ก็ห่างแบบนี้นะพี่จิ๊บก็ร้องได้นะเพลงนี้โอ้โหไม่ได้ยากเลยนะครับน้องๆไหนลองร้องตามพี่จิ๊บครับ1 2 3 มาแล้ว ดูแบบดูอัพ ดูอัพ ดูดูอัพ ดูอัพ เด็บดูอัพนี่นะครับปล่อยกลิ่นปากมาเลยนะครับตอนนี้ monster ครับของเมืองเอสเตเรียลนะครับตายหมดทุกตัวเลยครับ หน้าตาอะไรออกมาว่าแปรงฟันด้วยนะครับ เจ้านี่ก็ปล่อยกลิ่นแบบสกังนะสีดำเลยนะครับ กลิ่นเหม็นมากนะครับเจ้านี่ก็ปล่อยกลิ่นปากออกมานะโอ้โหตายแล้ว เมืองนี้ครับมีแต่ความเหม็นนะ <laughs> มาแล้วนะเจ้ากิ้งก่า แกมาเป็นพระเอกอยู่ข้างหน้าก่อนนะช่วงนี้ฉันจะโฆษณาแกก่อน ดูซิว่าน้องชอบอะไรนะเดี๋ยวพี่จะซื้อให้นะซื้อหาให้นะเนี่ย ชอบ humbug ว่ะ แล้วก็ต้นไม้วิเศษนะครับนี่บอมยำทรีอะไรวะเนี่ย ต้นไม้วิเศษก็จะมาอยู่ตรงนี้นะโอ้ฉันชอบต้นไม้วิเศษฉันอยากปีนต้นไม้นะครับเจ้าตัวนี้นะเป็นกิ้งก่าที่แบบปีนต้นไม้น้องๆนะเนี่ย แล้วก็น้ำพุ fountain นะ10,000เนี่ยครับโอ้พี่จิ๊บก็จะซื้อให้นะ เอาละน้องจะได้เล่นน้ำพุนะพี่จิ๊บวางใกล้ๆนะเผื่อน้องหิวข้าวนะครับ โอ้โห1,200,000แล้วนะโอ้โห XP เยอะมากนะครับ เอานะครับคลิปของเจ้ากิ้งก่าเขียวนี่พี่จิ๊บชอบเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่า ลวดลายของมันนี่แบบสุดยอดเลยนะแล้วสีตรง เขาเรียกว่าอะไรเปลือกมันใช่ไหมก็สามารถเปลี่ยนไปตามสีสันได้นะครับผมโอเค เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะ เมืองนี้ก็สำเร็จไปแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้สำหรับเมือง Ethereal Island นะครับเราก็สามารถเก็บ monster นะครับได้9ตัวแล้วนะ จาก23ตัวซึ่งนับตัวที่มันเป็น rare ด้วยนะครับ เนี่ยครับถ้าไม่นับตัว rare ก็ นั่นแหละ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะสำหรับเมือง Ethereal Island นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับน้องกิ้งก่า ซึ่งปล่อยกลิ่นปากออกมาแบบนี้นะ <laughs> ปากเหม็นและก็สลบกันไปทั้งเมืองเลยนะครับ พวกแก กลิ่นปากของแกนี่มันรุนแรงจริงๆเลยโอ้โหทุกคนแบบตาลอยหมดนะ ฉันจะตายแล้ว เอาแล้วผูกปากไปแล้วนะโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า